สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 28 ธันวาคม 2567 นะคะทุกคนวันเสาร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดเนาะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 27 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ 27 นะคะ ใจให้เด่น 1 และ 4 นะคะ มา 0 9 2 4 0 พี่น้อง มือนี้เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ ทุกคนค่ะ เด่นมา 4 เข้าคนเข้าคู่ 4004 เป็นคู่ตัวไม่เด่นเนาะค่ะทุกคนค่ะ มา 0440 เนาะพี่น้อง เอามือมามือหลุด มือเข้ามือหลุดพี่น้อง ช่วงนี้ลาวสามัคคีรู้สึกว่าจะสลับกันเข้าสลับกันหลุดนะคะทุกคน มือนี้จักรยานหลุดอยู่ได้พี่น้องวันที่ 28 เลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1หลุดเบิดเนาะพี่น้องบ่เข้าจักตัวนะคะทุกคน มาแต่เลข 4 กับ 40 เนาะค่ะ เอาไปรุ่นต่อวันที่ 28 พี่น้อง 28 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ 2 และ 4 ค่ะทุกคน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ FC ขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข่ามีหลุดทุกมือค่ะพี่น้องค่ะ 2 ค่ะ 20 29 21 27 4 ค่ะทุกคน 42 49 47 48 นะคะพี่น้องคะประมาณนี้จ้ะคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 2442 พี่น้องคู่ที่ชอบ 1 คู่นะคะทุกคนใจมักมือนี2112 ถ้า FC ชอบก็ตามใจนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์วันเสาร์พี่น้องใจบอกผิดอยู่ที่ 7 และ 2 เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 นะคะ 7 กับ 2 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ตัวเด่นอยู่ที่ 2 และ 4 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 เป็น 27 72 22 นะคะทุกคน 2772 เป็นเลขเด่นประจำวัน 22 เป็นเลขเบิ้ลประจำวัน ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ 4 ค่ะ 47 74 42 24นะคะ47 74จับคู่ให้42 24จับให้เป็นคู่ตัวเด่นเนาะค่ะทุกคนกะแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องส่วน20 02 29 92 49 94 4884ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้า FC ชอบก็ค่อยตามใจได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านพี่น้อง ก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องค่ะคนเฮากับมักบ่คือกันดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนดวงเรามีขึ้นมีลงทุกวันเนาะค่ะทุกคนค่ะดวงแอดมินนำดวง FC นำเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่28ธันวาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ